ตัวนี้นะคะเป็นรอกสายพานนะคะ รอกสายพานอ๋อสายพานราวลิ้น timing นะคะ Mitsu Lancer พันห้าแล้วก็ซีเดียนะคะ Mitsu ท้ายเบนซ์ค่ะ ก็สรุปว่าต้องเทียบนะคะ ตามนี้นะคะ ก็เดี๋ยววัดให้นะคะ ตัวล็อกเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ วัดวงนอกให้ วงนอกจะอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดมิลค่ะห้าสิบเจ็ดมิล แล้วก็ สามสิบมิลนะคะ เดี๋ยวนะคะ วัดอีกทีหนึ่ง สามสิบเอ็ดมิล จับแบบนี้นะคะสามสิบเอ็ดมิล ตรงนี้เขาจะตรงเลยนะคะ สิบมิล ยี่สิบสาม ยี่สิบสามมิลค่ะ ตรงนี้เป็นตัวล็อกแบบนี้นะคะ เป็นตัวเกี่ยวๆแบบนี้ ตรงนี้เป็นรู ตรงนี้ก็ แปดมิล ยี่สิบสี่มิลค่ะ แบบนี้เลยเนาะ